สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี มาวินเชียงกงทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ เราก็มาปิดการขายรถบัสแอร์แปดเมตรนะครับ ปิดการขายเป็นทางการปิดการขายเป็นทางการครับผม รถบัสคันนี้เราซื้อมาจากจังหวัด สุรินทร์สุรินทร์คือบุรีรัมย์มาเมื่อไหร่วะนอตตี้ นอตตี้เข้าไปซื้อมาแต่แสนไปสุรินทร์คือบุรีรัมย์ สุรินทร์บ่ อันบ่ ซื้อมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับผมก็จำไม่ได้แล้วครับผมมันหลงหลงลืมลืมแล้วสุรินทร์บุรีรัมย์นะ คันนี้เป็นป้ายจังหวัดกระบี่นะครับอ่า เป็นแอร์ไฟฟ้านะครับผมคันนี้ ลูกค้าก็ซื้อต่อมาจากกรุงเทพทีหนึ่งครับผม จังหวัดกระบี่ก็จริงนะแต่ว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อมาจากจังหวัดกระบี่ครับลูกค้าซื้อมาจากกรุงเทพซื้อมาจากลานประมูลนะครับ เสียดายของนะครับพอลูกค้าซื้อมาก็ จ้างรถยกหน้ามานะครับโอ้ หน้าแตกหมดเลยครับเสียดายของ อ่ะพอดีก็ ลูกค้าสุรินทร์ขายต่อมาหาผมนะครับอ่ากาฬสินธุ์จัดต่อส่งร้อยเอ็ดนะครับไม่ไกลครับผมไม่ไกลห่างกันสามสิบกิโลนะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่รับไปดูแลต่อนะครับผม คือเรื่องเอกสารคือลูกค้า รับทำเองนะครับ รถคันนี้เราก็ขายตามสภาพเอกสารคู่มือก็ ให้ลูกค้าจัดการเองนะครับ ปกติลูกค้าบอกว่าให้ไปส่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับลูกค้ามาเมื่อวานช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะครับผม บอกว่าไปส่ง เมื่อวานนะบอกให้ผมไปส่งได้ไหมผมก็เลยบอกว่า โซเฟอร์ไม่ไม่อยู่ครับผมเพราะว่าที่บ้านเป็นบุญเสร็จก็ไม่มีคนงานออกมาก็เลยนัดลูกค้าเป็นวันนี้ เดี๋ยวช่วงเช้าช่วงช่วงเช้าจัดส่งให้ผมบอกว่างั้นนะครับ โอเค สวยนะครับสวดทรงสวยนะครับรูปร่างสวยนะครับรถคันนี้มีห้องน้ำด้วยนะครับด้านหลังเห็นไหม ผมขายไม่แพงด้วยนะครับรถคันนี้ ผมขายไปหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับ ขายตามสภาพครับผม ไม่ได้รับประกันอะไรให้ลูกค้านะครับคันนี้ขายตามสภาพแล้วก็ เรื่องเอกสารเราก็ ให้ลูกค้าจัดการเองนะครับ ลูกเราคุยกับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องเอกสารก็โอเคครับ คือรถคันนี้ ต้องบอกก่อนนะครับเวลาสตาร์ทเครื่องเราต้องรอให้ลมมันเต็มนะครับเพราะว่าถ้าลมมันเต็มแล้วตัวนี้จะสูงขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบถุงลมนะครับ อ่าเป็นเครื่องท้ายครับผมเป็นเครื่องแดบูนะครับ ตัวนี้เป็นคอมแอร์ครับผม เป็นแอร์ไฟฟ้านะครับ คือลูกค้าให้เราขับเข้าอู่เลยนะครับ อ่าตอนนี้ลูกค้าก็รออยู่ที่อู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เดี๋ยวเราให้โซเฟอร์สอนอาขับไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้ช่างโฟตามหลังไปรับนะครับผมอยู่ไม่ไกลกันนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดอีกทีนะครับที่มาปิดการขายให้ รับไปดูแลต่อนะครับผม ก็ให้โชคๆกันหวานนะครับเด้อ ลำรวยลำรวยครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เช้านี้มาปิดการขายกระบะดำนะครับผมก็ขอขอบคุณช่างลานจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่มา อุดหนุนกระบะดำไปใช้งานนะครับผมน่าจะไปทำขายต่อครับผมน่าจะไปทำขายต่อเพราะว่า ช่างลานเป็นช่างทำรถขายนะครับ ช่างลานอยู่ร้อยเอ็ดนะครับผม อ่ารถคันนี้สรุปนะครับเด้อ กระบะดำแยกขายแล้วครับกระบะดำขายแล้วเหลือแต่หัวกับคัดซี่นะครับเหลือแต่หัวกับคัดซี่ นี่ครับห้อยสร้างลาดเนี่ยคือให้กันแต่นอกประเทศ
แม่มึงบอกไปในเมี่ยงแม่มึงเลย
<laughs> สร้างลาดให้แล้วให้แล้วให้แล้ว ก็ขอขอบคุณลูกพี่ใหญ่ช่างใหญ่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับช่างลานนะครับผม <laughs> เอาไปต่อให้ลูกค้าอันวะ
บอไปใส่ใส่นี่ละ
ใส่เองวะ เอาที่ย้ายน้ำสังล้านมาได้ดอกต่อแล้วขายต่อเอาต่อขาย ก็ขอขอบคุณช่างลานอีกทีหนึ่งนะครับ รถคันนี้ก็ ปิดการขายกระบะดำนะครับเหลือแต่หัวกับคัสซีนะครับผม เฟืองท้าย เอฟ บี อาร์ ครับคานหน้าก็ คานหน้า F บ่วะคานหน้าบ่เป็น F ตัวนี้หาน็อต เป็นเครื่องร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง เครื่อง อีซู ร้อยยี่สิบ เครื่องดีนะครับ
บอกว่าโอนเงิน มันไปยังมันเป็นอยู่ในเมี่ยง
มือนี้พนักงานมาผู้เดียวแล้วครับเพราะว่าเงินออกวันอาทิตย์ว่านหันเงินออกจะเป็นจังซี่แล้วครับพนักงานนี่จะลอยล้อ <laughs> นี่ครับหน้าตาครับมากี่น้อยผู้เดียวครับสร้างกี่มาผู้เดียว สร้างร้านกับเอาพนักงานมาซอยนะเนาะ เอ้ย โทษ
เกินคนลูกน้อง
เสียว่าครับแต่นัดกันอยู่นี่สองอาทิตย์นะครับผมมันค่าบุญสร้างร้านโทรมากับผมบ่ว่างกันบ่สร้างร้านโทรมาบ่มีคนงาน ย่ามผมโทรไปสร้างร้านกับบ่พร้อม บัดมือนี้จังได้พร้อมบ่พร้อมก็ต้องได้มา เพราะวันนี้นายกอยู่เนาะ ครับผม ปิดการขายนะครับปิดการขายกระบะดำครับผม มันว่าไงดอกถ้าเป็นพื้นเรียบ โอเคเลย สบาย ถอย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  ถอยครับ พอละมั้งว่างเลย โอเคครับปิดการขายกระบะดำ อ่ามาเบิ่งครับผมเหลือแต่หัวคัดซี่ครับอันนี้ ตัวนี้เป็นเฟืองท้าย Isuzu เอฟ บี อาร์ ครับผม แยกนะครับ เครื่องเกียร์ Isuzu หนึ่งร้อยยี่สิบครับผม แยกก็แยกยกก็ยกนะครับเอกสารคู่มือไม่มีนะครับจากรถดำไม่มีดำแล้วนะครับผมเหลือแต่หัวกับคัดซี